ปีใหม่แล้วมีตั้งใจจะทำอะไรมั่งของผมเนี่ยตั้งใจมากๆอยู่เรื่องหนึ่งยังต้องโล่งต่อไปกับ KAI GROOMING ครับ
โอ้โห
เพราะว่าความโล่งเนี้ยมันจะทำให้เปลี่ยน feel วิถีชีวิตของเราเลย
เหมือนทำให้ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ในปีใหม่
เนี่ยจะควักก็ง่ายไม่มีอะไรปิดบัง
ด้วยหรือเปล่า กิจกรรมเขาดาวน์หรือเปล่าครับอันนี้
ใช่ควักเข้าควักออกควักเข้าควักออก
เขาดาวน์ด้วยวิธีการแบบนี้เลยเหรอ
เราพัฒนาคุณภาพชีวิตของเราด้วย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
KAI GROOMING ไงเนาะ นอกจากใช้อุปกรณ์ของเขาในการโกนให้มันเรียบเนียนแล้วไม่บาดแล้วล้างด้วยน้ำได้ง่ายแล้วมันยังมีเพิ่มเติมอย่าลืมสบู่กลิ่นมันเนี่ยมันใช่อ่ะผมใช้ต่อเนื่องจริงๆแล้วมันจะรู้สึกเลยว่ามันเฮ้ย
อืม อืม
มันนุ่มขึ้นมันไม่แห้งถ้าเกิดว่าคุณอยากได้คนใหม่ไข่ลื่นนะครับก็อย่าลืม KAI GROOMING ครับซื้อของแท้กันด้วยซื้อแอปส้มเราจะได้ค่าคอมด้วยนะครับ
เออครับผม
<laughs> ซึ่งต้องขอขอบคุณมากๆว่ามีหลายคนที่มาจากช่องเราแล้วไปซื้อแล้วเป็นยังไงมาบอกกันด้วยนะครับผมแต่นี่มันของแท้นะครับผมกับ KAI GROOMING ให้คุณเป็นคนใหม่แบบไข่ลื่นโล่งครับ สมรภูมิค่ายรถญี่ปุ่นนั้น เป็นอย่างไรการแข่งขันที่โหดเหี้ยมเหล่านี้จะทำให้พวกเขาก้าวเข้าสู่สมรภูมิและเอาชนะได้หรือไม่เรามาติดตามกันในวันนี้กับ Car Champion ในงาน Motor Expo ว่าพวกเขามีการลดราคากันแล้วกี่ครั้งห้ำหั่นกันในสมรภูมิอย่างไรแต่ละค่ายทำราคากันมาแล้วกี่ครั้งปรับราคากันมาแล้วกี่รอบญี่ปุ่นเคยพาเราขึ้นดอยหรือไม่
เดี๋ยววันนี้เราจะมาพิสูจน์
ช่วยหน่อยได้ไหม กันในคลิปนี้ครับยืนอยู่ที่ค่ายนี้ก็ต้องซัดเป็นค่ายแรกกับ
Honda ครับ
Honda อ่ะรุ่นที่ฮิตที่สุดแล้วคนซื้อเยอะก็คือเริ่มที่ City เลยครับ
ครับ
Honda City นะครับผมตอนนี้ราคาปัจจุบันลงมาอยู่ที่เราประมาณอาจจะ 500,000 ต้นนะมั้ง
500,000ต้น
สำหรับรุ่นเริ่มต้นจนถึงประมาณ 600,000 กว่าคือลดลงมาเยอะพอสมควรจากวันเปิดตัวอ่ะก่อนหน้านี้มันเคยราคาเท่าไหร่ครับ
ก่อนหน้านี้นะครับ ตอนเปิดตัวเปิดอยู่ที่ 579,500 ถึง 849,000 ก่อนไม่ได้เชนรุ่นแรกเลยครับพี่เอก ก็คือเป็นรุ่นที่เทอร์โบกับไฮบริดรุ่นแรก ซึ่งไฮบริดก็ราคาจะแพงกว่าตอนนี้
รุ่นบนๆเนี้ยราคาถึง 840,000 แล้วตอนนั้นเนาะโอเคแล้วพอมาเปิด
ใช่
Minor Change
ปี 2023เอาราคาขึ้นมาเขาตัดตัวเริ่มต้นออก
อ๋อคือตัดล่างไปเลย
ตัดล่างเลยครับปกติมีตัว S เขาเลื่อนเป็น V เลย
อ๋อ
แล้วทีเนี้ยของ Honda จะมีปัญหาคือแฮชแบ็กกับซีดานราคาไม่เท่ากัน ต่างกัน 10,000
ตาม 10,000
แต่นี้เรารวมมาเลยก็คือเป็นราคา 629,000 ถึง 759,000 ซึ่งราคาไฮบริดลงมาแล้วครับพี่เอก
อ๋อตอนนั้นเพราะว่ายอดมันไม่เดินเท่าไหร่เนาะ
ใช่ แล้วก็ตอนนั้นเขาเปิดตัว SV ด้วย Hybrid HV ซึ่งราคาเริ่มต้น
ใช่
600,000
ตามโครงสร้างราคาลงมาให้ย่อลง
ใช่
นะครับเลยทำให้ณปัจจุบันนี้เอาจริงๆถ้าเกิดว่าคนเคยซื้อในราคาดั้งเดิมของมันเนี่ยก็จะลงมาหลายหมื่นแต่ไม่ถึงแสน
ใช่ครับ
สำหรับคนที่ซื้อ Honda City นะครับณปัจจุบันความเห็นที่เรามีกับราคาของ City คิดว่าเป็นไงทำไมเขาถึงต้องลงราคามาเยอะขนาดนี้
คู่แข่งนะพี่เอก
เยอะนะเพราะว่าต้องยอมรับว่าตอนที่เขาขายดีๆพีคๆอ่ะอยู่ที่เดือนละเป็นแบบ 1,000-2,000 คันเหมือนกัน
ผมเคยเห็นเกือบ 3,000 นะ ถ้ารวมกับแฮชแบ็ก
บางช่วง เรามาลงรายละเอียดลึกอีกทีหนึ่งคือผมว่าจริงๆอ่ะ Honda ไม่ได้กะว่ามันจะขายได้เท่านี้มันต้องสูงกว่านี้เพราะว่าการเอาเครื่องพันเทอร์โบ125แรงม้าแรงที่สุดในตลาดมาลงอ่ะนี่เป็นอะไรที่เสี่ยงมากนะเพราะว่าต้นทุนมันสูงขึ้นเยอะแล้วแถมปัญหาจุกจิกของรถรุ่นนี้ก็มาจากเครื่อง
อืม ซื้อเทอร์โบ
พันเทอร์โบนี่แหละ คือเหมือนแพงก็แล้วความทนทานก็ลดลงด้วย ยังทำให้รถมาราคาดีดขึ้นมาอีก เลยทำให้เขาได้ยอดขายที่อาจจะไม่ปลื้มอย่างที่คิด
อืม
ก็เลยต้องลงราคาลงมา
3,000 คันนี้ยังไม่ปลื้มอีกเหรอพี่
ใช่ เพราะว่าข้อเสียงขนาดนี้คือคงกล่าวว่าเป็นผู้นำตลาด
อืมแล้วเขาเป็นผู้นำไหม
ไม่
อ๋อเหรอ
เพราะก็คือยาริสเอทีฟที่เครื่อง1,200ต้องลากที่ผมบ่นในคลิปอ่ะ
เออ
ก็คือก็ยังขายได้เบอร์หนึ่งอยู่ แสดงว่าเครื่องแรงไม่ใช่ประเด็นหลักของคนที่ซื้อ segment นี้ถือว่าเป็นผลพลอยได้ได้มาก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
อืม
คราวนี้มาดูจุดเด่นของเจ้ารุ่นนี้กันดีกว่าว่า ถ้าคนที่สนใจอยู่คุณควรจะพิจารณามันเพราะอะไรครับ สิ่งที่คุณควรพิจารณานะครับ ถ้าใครที่ไม่ทราบนะครับ รุ่นซีดานจะไม่มีสิ่งนี้ รุ่นแฮชแบ็กถึงจะมี Ultra Seat จริง ๆ มันเป็นฟีเจอร์ที่มีมาตั้งแต่ Honda Jazz แล้วล่ะนะ Honda Jazz หรือ Honda City รุ่นเก่าๆ จะมีฟังก์ชันนี้นะครับ ซึ่งข้อดีของมันอาจจะดูเหมือนไม่มีอะไรแต่จริง ๆ มันใส่ของได้เยอะมากๆแล้วผมย้ำเสมอว่าเจ้าพ่อแห่งการจัดทรงพื้นที่ในรถ ยังไงก็เป็น Honda ทำได้ดี แล้วทำให้เราสามารถนั่งอี้ตรงนี้ได้เลยดีไหม เออทำเพื่ออะไรนะครับ แล้วพื้นที่ภายในอ่ะเอาจริง ๆ มันก็ถือว่ากว้างนะ มีบางคนที่เป็นเจ้าของ Yaris Ativ บอกว่ารุ่นเนี้ยกว้างกว่า Ativ ซะด้วยซ้ำไปในแง่ของพื้นที่การนั่งข้างหลังนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่านั่งแล้วมันเป็นยังไงบ้าง ใช่ไหมดูทรงผมดูโอเคไหมห้อยขาดีกว่ารถ EV ทุกรุ่นใช่ไหมพื้นที่เหลือตรงขาเนี่ยปึ๊บตัวนี้นะครับต่อประมาณ1ฝ่ามือแต่ไม่ถึงดีอ่ะก็รองรับขาดีแล้วแถมพื้นที่สอดขา นั่งสบายอ่ะก็ต้องยอมรับพื้นที่เขาดีฮะ
ผมเคยเห็นโฆษณาเข้าว่าไอ้ตรงที่พี่เอกยกมาเนี่ยเอาไว้ใส่ต้นไม้
ใช่
แต่ต้นไม้เห็นบางคนเอาพับเมื่อก่อนแจ๊สเอาใส่ตู้เย็น
เออ
ขนตู้เย็น
เพราะอะไรที่มันสูงๆเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่รับได้
ล่าสุดผมเห็นเขาไปขนเครื่องซักผ้า
เฮ้ย
เออแต่
เออ เนี่ยเห็นปะ
เนี่ยเบาะด้านล่างมันพับลงไปด้วยนะ
ระบบเบาะของ Honda นี่คือเจ๋งจริง ต้องยอมรับว่าใช่เนี่ยนะครับนี่แหละ แล้วรุ่นนี้มีแอร์หลังด้วย แล้วก็เอาจริงข้างในก็เริ่มทำมาดูดีขึ้นแล้วเนาะนี่คือจุดเด่นของเขา มีอะไรอีกไหมที่เราควรจะชี้ให้ดู
อืมจริงๆ City รุ่นแรกที่ออกมาไม่มีระบบพวก Adaptive Cruise เลยนะพี่เอก
อ๋อ
ไม่มีเลยจะมีเฉพาะตัวบนคือตัวไฮบริดตัว800,000
อืม
แต่ตอนหลังเขาเอามาใส่ในตัว RS Turbo แล้วก็ตัว SV ก็ได้แหละ
คำว่า adaptive cruise คือปรับความเร็วตามรถคันหน้าด้วยระดับหนึ่งมันจะมีเรดาร์อ่านเนาะ ห่างจากรถคันหน้าเยอะแยะเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเวลาเราตั้งความเร็วรถคันหน้าเบรกหรือชะลอความเร็วมันก็จะปรับตาม อันนี้ก็เป็นอะไรที่คนที่ซื้อรถคันใหม่อาจจะมองไม่ออกหรือไม่รู้นะครับผม
อืม ใช่แต่ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้ถึงศูนย์นะพี่เอกมันถึงแค่30แล้วหลังจากนั้นจะตัดให้เราต้องเบรกเอง
อืม
อืม
โอเค มันมีข้อเสียอะไรไหมสำหรับรถรุ่นนี้
รุ่นนี้จริงๆตอนแรกดูไม่มีทุกคนแนะนำหมดเลยพี่จนกระทั่งเริ่มมีปัญหามาเรื่อย
ใช่ไหมผม สนิมที่เสาสีบาง
ๆนะ
การประกอบเรื่องสีนี่ขึ้นชื่อ Honda อยู่แล้วแต่รุ่นนี้ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่
หน่อยเรื่องแหลกพวงมาลัยอีก
นะครับ พวงมาลัยมีเสียงดังกุ๊กกักต้องแน่สายพานจุ่มในน้ำมันเครื่อง
อ่ะ จุ่มน้ำมันอืม
ทำให้มีปัญหาเกิดขึ้นนะแล้วปัญหา complain เรื่องคุณภาพต่างๆมากมายศูนย์บริการที่เริ่มอาจจะมีบริการที่
อืม ใช่
question mark มากขึ้นเรื่อยๆจำนวนศูนย์บริการลดลง ต่างๆ แต่ยังไงก็แล้วแต่ถ้าคุณชอบรถที่อยากมาจากแบรนด์ที่เชื่อใจได้ศูนย์บริการมีเยอะกว่ารถจีนกับทุกค่ายที่มีอยู่ตอนนี้นะ packaging ที่ทำออกมาดูโอเคอะไรที่ดูหาง่ายไอ้ก็ใช้งานแนวนั่นแล้วขายต่อที่อาจจะดีก็ได้ แต่ว่าคิดว่า predict น่าจะพอโอเคเนาะ
อืมพอเพียงอะ
ไปได้อยู่ พอเพียงอยู่ มีความแน่นอนสูงกว่า ก็น่าพิจารณา
ถึงแม้มันโบราณแต่ว่าก็มีเป็นเคยไปอันดับหนึ่งช่วงหนึ่งนะ
ฮะ คุณใช้คำว่าโบราณเลยเหรอ
เอาไม่ได้โบราณก็เรียกอาจจะสมอายุของเขา
อ่ะแต่มันอย่างนี้แล้วกัน ก็คุณก็ดูอย่างที่ผมเคยชี้อ่ะหัวเกียร์อุปกรณ์ต่างๆ มีการใช้ร่วมกับรถรุ่นที่มีอายุรวมๆอาจจะ 20 ปี
อ่า
ซึ่งเป็นงานถนัดของ Honda แล้วคันนี้จะสังเกตรถรุ่นนี้ไม่มีขายระดับ global นะครับ
อ่า
เขามีขายเฉพาะใน region ประมาณนี้อาเซียนแถวเนี้ย
ถ้าเป็น global จะขายรุ่นไรแพงพี่
อย่างเอาง่ายๆ Honda Jazz เขาก็จะใช้เป็น Jazz อีกตัวหนึ่งเลยคนละตัวกันเลย
อ่า
แต่ละอันเนี้ยมันเป็นเหมือนทำมาเพื่อมาตรฐานแบบอาเซียนอาเซียน
อาเซียน
ก็โครงสร้างภายในอาจจะเป็นประมาณหนึ่งไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกอย่างเขาทำมาเพื่อรองรับความต้องการของตลาดนี้ที่ต้องการรถที่ทรงใหญ่มีความแบบว่าต้นทุนหรือราคาที่มันย่อมเยาลงมา ไม่เหมือนกับในตลาดอื่นที่เขาอาจจะจ่ายได้มากกว่านี้นะครับผมกับ Honda City ครับขั้นต่อมาคือ Honda Civic ครับ
อะไรนะฮะพี่
Civic Civic
อ๋อ
Civic โอเคประวัติศาสตร์ราคามันเริ่มต้นเปิดตัวมาในรุ่นนี้ครับ ตัวถังอันนี้คือ F เลยนะ F
FE ครับ
FE FE น้องเปิดมาในราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
Civic นะครับตอนเปิดตัวปีประมาณ 2021 2022
ตอนนั้นเป็นเครื่อง1,500เทอร์โบ
1,500เทอร์โบ
เออ
มีเปิดมา 3 รุ่น ซึ่งอันนี้เรารวมถึงไฮบริดไปด้วย ซึ่งเขาเปิดตัวไปที่ 964,000 ตัวเริ่มคือ EL ปกติ แล้วก็ตัวท็อปเป็น 1,259,000 E เป็น
ทะลุล้านสองไปแล้ว
ใช้เป็น EHEV RS
โอเค แล้วหลังจากนั้นเจ้ารุ่น1,500เทอร์โบอยู่ๆก็หาย
หายไปไม่ตอบ
ไลน์ไม่ตอบ ก็เลยเป็นซีรีส์ที่เน้นเฉพาะเป็นไฮบริดอย่างเดียวครับ คราวนี้มาดูดีกว่าว่าแล้วราคามันพลิกเป็นเท่าไหร่ครับ
ใช่ ตอนนี้ใช่ไหมปัจจุบัน อันนี้คือตัวท็อปเลยนะพี่ ราคาที่เขาประกาศกันบอกว่าประมาณ 1189
1189 ลงมาจากช่วง top ๆของมันประมาณหลายหมื่นแต่ไม่ถึงแสนเนาะแล้วก็ตัวล่างลงมาอยู่ที่
50,000 ประมาณ หลายหมื่นอ่ะ
954,000 บาท
ใช่ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าถามเซลล์ว่าตัวล่างไม่มีแล้ว ตัวเป็นตัวเทอร์โบ ตอนนี้เหลือเป็นตัว
อ๋อ
EL Hybrid ประมาณล้านหนึ่ง
แล้วก็มีส่วนลดป่ะคันนี้
เห็นเขาบอกว่ามีประมาณ150,000ถึง200,000
เพราะฉะนั้นจริงราคาซื้อกระแทกจริงอาจจะอยู่ประมาณ 900,000 กว่าๆ
ใช่
ถึงล้านนิดๆใครที่มีความฝันอยากได้ทรงซิ่งแบบนี้
ใช่
แต่ว่าต้องบอกว่ามันไม่มีแฮชแบ็กตอนนี้เราจะซีดาน คนเขาซิ่งอ่ะเขาอยากจะได้แฮชแบ็กกันนะ ซึ่งมันมีแต่รุ่นที่แล้วที่มี
ใช่
Civic แฮชแบ็กออกมา
เขาบอกว่าขายไม่ดี
ก็มันขายมีจริงๆ รุ่นนั้นอ่ะแบบ
แต่เขาขายรุ่นเดียวไงพี่มันขายแค่ RS
ก็บอกว่าคุณบอกว่าคุณอยากได้แรงๆไงเอาแปะรูปตรงนี้มันคือรุ่นนี้นะครับ
อ๋อ
คนแต่งกันเยอะมาก ตอนนี้ก็หากันที่เพียบ
อืม
ตรงนี้นะ ถ้าคุณอยากได้แฮชแบ็กมีหนทางเดียวคือคุณต้องรอซื้อ Civic Type R
อืม
คารา
ราคากันเองน่ารัก
ประมาณ 5 ล้าน
อืม
4 ล้านกว่านะครับ ที่เขาแซวกันนะว่า พี่ขับ Honda น้องไม่สนใจ ถ้าใครขับ Type R กรุณา
ก็ยินดีกับคุณด้วย
เขาน่าจะมีฐานะนะครับ โอเคเอาเนี่ยคันนี้ก็จะประมาณนี้เพราะฉะนั้นในแง่ของราคาตัวเนี้ยส่วนลดเยอะ เพราะว่า segment นี้มันเริ่ม
บีบลง
ความนิยมน้อยลงใครสนใจผมว่านี่คือจังหวะในการเก็บท้ายๆแล้วแหละที่น่าจะดีทีเดียวนะครับเพราะว่ารุ่นหน้าก็ไม่รู้ว่าเขาจะยังไงกับมันมาแหละมาแหละเพราะว่า
อืม อืม
พี่ๆสื่อมวลชนคนอื่นไป test ได้ที่ญี่ปุ่นแล้ว
อ๋อเขามาแน่เพราะว่า
แล้วรุ่นหน้าผมว่ามันจะอัปเกรดตัวเองไปเป็นคล้ายๆ Accord สมรรถนะคล้ายๆ Accord เลยนะ
อืม
เออก็
เพราะจริงๆทุกวันนี้เครื่องก็คล้าย Accord แต่ต่างกันแค่แรงม้า
เออจริงเพราะนี้ 2,000 ไฮบริดเหมือนกันแต่แค่แรงม้าย่อมหน่อย
ไฮบริดใช่ใช่ ใช่เป็น 184
เท่านั้นเอง ถูกต้องในขณะที่ Accord อยู่ที่ 200 210 นิดๆนะครับผมนี่คือ
นิดๆตอนเลยเออเออ
Civic ครับผมและนี่คือ Honda HR-V นะครับผมไม่ใช่
ทำไมกระดองหายไปไหนพี่
โอเคคันนี้ Honda HR-V นะครับผม รุ่นนี้เปิดตัวอยู่ที่ราคาประมาณเท่าไหร่ครับตอนที่มันเปิดออกมา
HRV ครับเขาเปิดตัวครั้งแรกปี 2021 เริ่มมาที่
โอ้
979 ตัวท็อป
รุ่นพอรุ่นเริ่มอะนะ
รุ่นเริ่มเป็นตัว EL แล้วซึ่งเป็นไฮบริดมาเลย HRV ส่วนตัวท็อป
ไฮบริด 1,500 เครื่องจะเล็กกว่า
1,500
Civic คนละเบอร์นะครับ เพราะว่าที่ญี่ปุ่นแพลตฟอร์มมันใช้ร่วมกับแจ๊ส
ซึ่ง อ่าใช่
นะเขาก็เลยใช้เครื่องไฮบริดที่เล็กกว่าจะหวังสมรรถนะความแรงความจี๊ดเท่า Civic ไม่ได้ราคาเป็นไงต่อตัวท็อป
อ่ะตัวท็อป 1179 ซึ่งปัจจุบันนี้ราคาเหลือที่ 899 ราคาตัวเริ่มอ่ะลดลง 899 แต่ตัวท็อปอ่ะเพิ่มขึ้น
ลดลงเพราะว่า สถานการณ์มันเปลี่ยนตรงที่ว่าคู่แข่งใน segment นี้เยอะขึ้นมากทำให้ยอดมันเริ่ม slow down จากเดิมที่เนี่ยคือขายดีที่สุดใน segment นี้เลย
อ่า
ต้องยอมรับช่วงที่ยอดดีคือไหลดีจริงๆมีส่วนลดรุ่นละ
50,000
มีส่วนลดรุ่นประมาณ 50,000โอเคตอนนี้เพราะนั้นราคาจบจริงจะถูกกว่า
50,000 บาท
Civic ไหม
เขาบอกว่าถูกกว่า
ก็ประมาณ 800,000 กลางแต่ต้องบอกว่าสมรรถนะการขับขี่ส่วนตัวผมรู้สึกว่ามัน
ใช่
กลางๆแล้วกันเพราะแพลตฟอร์มมันยืดออกมาว่าการขับขี่ว่าจะกลางๆแล้วผมว่าภายในมันก็กลางๆด้วยเป็นเหตุผลนึงที่ทำให้หลายๆคนจะวิ่งไปหา
กลาง
EV จีนคันละ 7-9 แสนเพราะว่าในงบเดียวกันได้ภายในดีกว่าจอดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยด้วยเนาะนั่นก็จะเป็นสรุปของ
HRV อ่ะ
ครับผมตอนนี้เรามาร่วมแชร์ยิตให้กับไม่ถึง
โอ้โห
10 ปีนะครับของ Mazda 2ประวัติศาสตร์ราคาของมันเปิดตัวที่เท่าไหร่แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้จำได้ว่าตอนเปิดตัวมันปีอะไรพี่เอกพอจำได้ว่า
2015 ใช่ไหมเป๊ะ
ใช่ปีเฮ้ย10 ปีพอดีเลยพี่ตอนเปิดตัวมาด้าสองนะครับเปิดที่675,000ถึง790,000
อืม
ก็คือเขาเป็นตัวเบนซินตัวเริ่มแล้วก็ตัวท็อปเป็นดีเซล XEL
อืม โอเค
ส่วนต่อมาเขามีการปรับอีกรอบหนึ่งปี 2019 เขาปรับเป็น minor change
อ่าฮะ
minor change ซึ่งราคาเขาเป็น 549,000จนถึง 799แล้วพอสปุ๊บ2023 มีการ minor change อีกรอบหนึ่งเป็นหน้าทรงรถไฟฟ้า
ตัวเนี้ยใช่ซึ่งผมชอบหน้านี้นะผมว่าหน้านี้สวยแต่แม็กจะไม่ได้ตัวที่อยู่ญี่ปุ่นใครที่พอมีเส้นสายไปเอาแม็กตัวนั้นมาได้เจ๋งนะแล้วคุณชอบรถขับสนุกผมว่ามันประหยัด
อ่า
budget เลย
หรือว่าถ้าอยากได้แม็กอาจต้องไปดีเซล
เออ ซึ่งไม่แนะนำนะครับ <laughs> โอเค
โอเคตาม
ตัวเบนซิน1,300จริงๆไม่เลวนะ
ไม่เร็วอ่ะ
ไม่เลวเลยขับดีใช้ได้เพราะรถมันเล็กน้ำหนักเบากว่า
ใช่ แล้วก็ราคาอีกทีที่บอกว่าไม่ได้ใช้เป็นไฟฟ้าเริ่ม599จบ830,000 บาท
อืมหุยตอนนั้นราคาพุ่งไปถึง800,000เลยตอนนี้โดยเฉพาะตัวดีเซลเนาะ
ใช่ ดีเซลใช่เพราะว่ามีช่วงหนึ่งดีเซลเขาเลิกไป เพราะว่าเขามีบอกว่ามีปัญหากันแล้วเขาก็เลยเอากลับมาใหม่ใช่ซึ่งไม่รู้แก้หรือยังแต่ว่าก็ในกลุ่มว่าก็มีเป็นบ้างไม่เป็นบ้าง
เขาก็ไปแก้ ใช่ครับ เบาได้เบา
ไปได้เปล่า
โอเคคราวนี้มาถึงวันนี้ครับของมันครับประวัติศาสตร์ของมันเนี่ยทำไมเขาถึงมาอยู่นานถึงขนาดนี้แล้วยืนในตลาดอยู่ได้
อืม
ก็มันก็ยังมียอดนะ
เออ
ไหลนะแล้วเอาสังเกตได้ง่ายถ้าพื้นที่ในมอเตอร์โชว์ราคาแพงนะ
อ่ะ
ถ้าขายไม่ได้จะจอดทำไมเยอะแยะก็จอดเยอะอยู่อ่ะ อันเนี้ยมันลดราคาลงมาเหลือ
เหลือ
529,000
ถึง659,000อันนี้เฉพาะตัวเบนซิน
สำหรับเบนซินแล้วก็ตัวดีเซลเนี่ยราคาลงมาเกือบแสนหนึ่งจากราคาตอน top นะอยู่ที่749,000
ใช่ ใช่
นะครับแล้วตอนนี้ ต้องบอกว่านี่แค่จุดเริ่มต้นของมันเท่านั้นเพราะถ้าคุณจะซื้อจริงๆคุณจะได้ส่วนลดคือ
เราสามารถเลือกได้อะซึ่งเขาให้ส่วนลดสูงสุดอยู่ที่115,000หรือเราจะเลือกรับเป็นดอกเบี้ย0%นาน60 เดือนก็ได้หรือเราจะรับเป็นดอกเบี้ยสูงหน่อยแต่ว่าได้บริการจาก
60 เดือน
Mazda ฟรี5ปี
สวิตเอารถเข้าศูนย์เติมน้ำมันอย่างเดียวเปลี่ยนยาง
ใช่ ใช่ซึ่งเราก็ได้รู้ว่าค่าแรงก็
พรีเมียมที่สุดครับเอาเป็นว่าแม่ผมบูลลี่แม่ผมใช้เล็กซัสนะครับแล้วก็ ตัวอันนี้คือน่าจะเป็นตัวดีเซลป่ะ
ตัวดีเซล
ตัวเบนซินก็ลดลงอ่ะจะน้อยหน่อยก็เหลือ 90,000 กว่าบาทใช่ไหมรวมๆก็คือลดเยอะเพราะนี้จริงๆอ่ะคุณอยากได้รถเบนซินสันดาปขับสนุกไม่แคร์เบาะหลังเล็กตัวนี้คือคุณจบจริงที่
ใช่ อืม
400,000 กว่าๆนะแต่แค่กลยุทธ์ญี่ปุ่นเขาจะไม่ทำให้คุณหลังเดาะด้วยการประกาศลดราคาป้ายลงมาแรงๆเอาเงินให้คุณสามารถโยกได้ว่าคุณจะเน้นเป็นดอกนู่นนี่นั่นทำให้จริงๆยอดในการผ่อนผมว่ามองอีกทีราคามันแทบจะชนกับ Aion UT ตัว 400 แล้วอะถ้ารวมส่วนลดนะ
ใช่
แล้วก็ไปชนกับ Geely EX2
EX2
ใกล้ๆอาจจะห่างกันหลักหมื่นไหม
ใกล้ๆ ใช่ด้วยตัวนี้ประหยัดน้ำมันอยู่นะพี่
เนาะ ขับจริงอาจจะประหยัดใกล้ๆกับตัวยาริส Ativ 1,200แบบกระทืบกระทืบเพราะตัวนั้นต้องกระทืบจริงมีจุดเด่นแล้วมีจุดด้อยอะไรไหม
แน่นอนนะแคบ
แหบจอเล็กถึงแม้จะเป็นจอสีมี Apple CarPlay แล้วแต่มันเป็นรุ่นเก่าคือเป็น MZD Connect อยู่เลย
เฮ้ยแต่เราต้องบอกนี่คือรุ่นแรกที่มีจอนะพี่ถ้าเราไม่นับ Ford Fiesta
บ้ามาด้า3
ใช่แต่ว่าในรุ่นเล็กเนี่ยราคานี้
รุ่นเล็กๆมีทุกรุ่นเลยไม่มีอันไหนไม่มีจอแล้วหมายถึงยี่ห้ออื่นนะแต่มาด้านี่คือจัดมาให้เป็น
เออ เจ้าอื่นเออ
standard ตั้งแต่ก่อนเพื่อนเลยให้เครดิตเขาตรงนี้แล้วด้วยอายุอานามนี้ถ้าคุณซื้อรุ่นบนๆเนี่ยเบาะไฟฟ้าอะไรต่างๆมาครบมาเต็มหมดแล้ว
ใช่ ใช่ มาแล้ว
นะครับแต่ที่สำคัญก็คือเบาะหลังครับและนี่คือมาด้า2 cab ครับ
อาจจะเป็นรีถึง RX8 แล้วพี่
อ๋อให้ความรู้สึกสปอร์ต
แบบสปอร์ต
มันก็จะแน่นๆนิดนึง
ผมพี่เอคิดดูผมสูง160กว่าหัวยังเกือบติดอ่ะ
ยิ่งเทียบกับ City นะตัวแบบโอ้โหแต่ภายในน้องก็จี๊ดสุดอยู่ดีอ่ะผมก็ยังชอบอ่ะนะถ้าคุณส่วนใหญ่เน้น2คนไอ้นี่ก็เหมาะครับมาถึงรถรุ่นผู้เฒ่าเต่าครับมันคือรถรุ่นหนึ่งที่ผมรักแล้วผมเกือบจะซื้อหลายรอบแล้วทั้งที่ตอนนี้ก็ยังมีอยู่มาด้า3คันหนึ่งแต่มันเป็นรถที่ถ้าคุณได้ขับแล้วคุณจะเข้าใจอ่ะว่าทำไมมันทำให้เรามีความสุขนะครับผมกับมาด้า3รุ่นนี้ครับอ่ะประวัติศาสตร์ราคามันเปิดยังไงบ้างครับแล้วมีส่วนลดไหม
เออ ใช่ อืม ราคารุ่นนี้นะพี่เอกจำง่ายมากไม่เคยลดราคาเลย
พอรอ ทั้งที่ยอดก็ไม่วิ่งอะนะ
เขาขายตัวเปิดนะ 979 ท็อป 1198 ซึ่งปัจจุบันนี้ราคานี้
ก็เท่านี้
ก็เท่านี้
ส่วนลดมีไหม
ส่วนลดอาจจะตัดแอบบอกว่าตอนนี้ประกาศมาว่ามีส่วนลดให้เลือก มีลดสูงสุด 120,000 บาท แล้วก็อยากรับดอกเบี้ยต่ำก็ 0% 48 เดือน
0.48 ไม่แรงเท่ามาด้า2ด้วยนะ
ไม่แรงกว่า แล้วก็ถ้าสมมติอยากได้ดอกเบี้ยเพิ่มหน่อยนิดนึง 0.49 ได้ Mazda Exclusive 5 ปี
โอเค ไม่แรงเท่า คือผมว่าอย่างนี้ ชี้แจงแทนเขาก็คือ <laughs> ไม่รู้เขาจะอยากให้ชี้แจงไหมนะ ว่ามันก็คือรู้อยู่แล้วว่าตลาดนี้เป็น segment ที่ลดลงครับ ก็คือใครอยากซื้อเขาก็มาซื้อแหละ ไม่ต้องไปเร่งมาก อันนี้เขาก็เลยไม่ได้เร่งเท่ากับ segment ที่เป็นตัวใหญ่ของตลาดก็คือ
อ่า
eco car แบบมาด้า2อะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาแบบนี้ อะไรคือข้อดีข้อเสียของมันมั่งเจ้านี่
โอ้ข้อดีอ่ะลำโพงพี่ต้องเรื่องลำโพง
รถจีนสู้ได้
เฮ้ย
ในมุมผมนะ
เออก็จริง
มันก็เริ่มใกล้ๆแล้วอะ
แต่ในยุคสมัยนั้นเขาเป็นคนเดียวที่เป็นโบส
ถึง โบ
สิบลำโพง
สมาผมว่าภายในอ่ะมันก็ยังทำให้เรารู้สึก feel good อยู่ดีอ่ะมันบอกไม่ถูกมันจับสัมผัสอะไรต่างๆผมเสียดายมากเลยว่าไม่มีใครมองเห็นว่ามันคือ BMW แห่งฮิโรชิมา
จริงพี่
จริงนะแต่ว่าเครื่องยนต์มันก็สู้ไม่ได้แน่ๆใช่ไหม
เออ อืม
มันก็เป็น 2,000 ตัวเดิมๆของมันทำให้คนรู้สึกว่าเอ้ยกินน้ำมันหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าซึ่งใช่ครับ
ใช่แล้วเครื่อง 2,000อะเนาะพี่
นะฮะ แต่หุ้ยรอบมันกวาดมันต้องเป็นคนที่ชอบขับรถแล้วเข้าใจความแจ๋วความหวานของเครื่องสันดาปถึงจะซึ้งกับคันนี้ซึ่งปัจจุบันมีจำนวนคนนี้อยู่น้อยมากเขาก็ไป Altis Hybrid หรือ Civic Hybrid กันหมดก็เลยทำให้คันนี้เป็นประมาณนี้ข้อเสียก็คือข้างหลังเนี่ยก็อาจจะแค่ใหญ่กว่า Mazda 2ประมาณหนึ่งเดี๋ยวผมลองให้ดูเบาะแข็งกว่า Mazda 2ด้วยนะแล้วก็นี่ฮะตำแหน่งการนั่งอาจจะแค่เอนกว่าหน่อยนึงแต่ที่วางขาแทบไม่ต่างอะไรกับ Mazda 2เลยอ่ะตีคิดว่าไง
โอ้ยเมื่อกี้ขึ้นมาเกือบชนหัวพี่
โลกเออนะจริงพื้นที่หัวเหลือแค่แบบประมาณนึงเอาจริงข้างในนี่เล็กกว่าพวกแบบซีรีส์ X2 อะไรอย่างงี้อ่ะ แต่ว่าเนี่ยครับมีการสอดขาได้ดีอะไรได้ดีข้างในคุณดูออกไปแล้วมันจะรู้สึกแบบ
โอ้โห
พรีเมียม
BMW
อ่ะเราไปแอดมาสด้าแหละ
ใช่
นะครับจบข่าวครับสำหรับ Mazda 3มันต้องมาต่อที่ตัวนี้ครับคือถ้าคุณน่ะไม่เจอ EV อ่ะคุณจะค้นพบว่าคันนี้ทั้งขายดีทั้งขับดีด้วยมันคือ CX-30 ครับมันคือรถคันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าถ้าคุณไม่ซื้อ CX-3 มันก็ต้องคันนี้
อืม
งั้นมาดูดีกว่าว่าประวัติศาสตร์ราคาเป็นไงบ้างครับเริ่มต้นที่
โอ้ เริ่มเปิดตัวครั้งแรกปี 2020 เริ่มมา 989 จบที่ 1,228,000แล้วก็
ก็แตะประมาณ1.2 ล้านแล้วครับประมาณ range คล่อมมาด้า3เลยแหละ
ใช่เพราะว่าเขามองว่านี่คือ
ใช่
Mazda 3 ที่เป็น SUV ใช่แล้วก็มีลดลงมาครั้งหนึ่งปี 2024 เป็น 869,000 ถึง 1,079,000 9,000 ตอนนี้เป็นชื่อรุ่นใหม่ชื่อ
แล้วตอนนี้เป็นไง
Essential
ของมันจำเป็นตอนนี้ลงรุ่นล่างสุดอยู่ที่ 899 ปรับสเปคแร่แปรธาตุใดๆใส่ของบางอย่างที่คุณอยากได้และบางอย่างที่คุณอาจจะมองข้ามไปแต่ยังไงดูใน spec sheet ก็รู้อยู่ดีว่าหายนะครับก็รวมๆแล้วเป็นประมาณนี้โปรโมชั่นมีส่วนลดประมาณ 70,000 บาทดอกจะลงมาอยู่ที่ 48 เดือน 0.9% นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าจะ ไม่สนใจเรื่องดอกเบี้ยมากนักอยากผ่อนแบบยืดๆหน่อยก็รับประกันตัวรถไม่ต้องนูสา 5 ปียกเว้นเติมน้ำมันแล้วเปลี่ยนยาง
แต่
คร่าวๆประมาณนี้
ผมต้องบอกก่อนว่ามีอีกรุ่นหนึ่งที่เขาลดเยอะกว่าตัวนี้พี่แต่เป็น
ฮะ
CX-30 เหมือนกัน
คือ
Mazda CX-30 Carbon Edition
Carbon Edition ไม่ไปสักที
ไปทียังเหลืออยู่
รถนี้
ก็คือ
1.2 ล้านแล้วก็กดไปส่วนลดประมาณ130,000ถึง150,000แล้วแต่คุณต่อรองนะครับผมซึ่งรุ่นนั้นถ้าคุณไม่ได้หมายว่าจะต้องเป็นรถปีใหม่ขนาดนั้นอะไรเงี้ยสเปคมันจัดมาท่วมเพราะว่ามันเป็นรุ่นพิเศษ
ใช่ ใช่ไม่แน่ได้ option เยอะกว่าตัวนี้อ่ะพี่
ใช่ถูกเพราะว่า option มันคนละตัวกับที่เป็นอยู่ปัจจุบันนะครับผมอันนี้ก็น่าสนใจสำหรับคนที่อยากได้รุ่นนี้อยู่แล้วสันดาปแล้วก็ชอบรอบกวาดไวๆแบบ Mazda นะครับจุดที่ดีของมันคืออะไรจุดที่ไม่ชอบของมันคืออะไรบ้างจุดที่ดีคือ ถึงแม้ใครจะบอกว่ามันเป็นช่วงล่างหลัง Torsion Beam ที่ Mazda เปลี่ยนมาในซีรีส์นี้ของ Mazda นี้กับ Mazda 3 แต่ผมว่ามันก็ยังเป็นรถสันดาป crossover ที่ขับลงตัวที่สุดใน segment ที่มีอยู่ให้เลือกอะดีกว่า HR-V อะสำหรับผมนะ
อ่ะระหว่าง Mazda 3กับ CX-30 นั่งต่างกันไหมพี่
นั่งอันนี้นั่งดีกว่าแน่ๆวิวโปร่งกว่าแน่ๆแต่ผมมาส่วนตัวไม่ชอบข้างนอกที่ทำไมมันมีคิ้วชินจังเต็มเลยเงี้ย
อันเดียวเหรอ มันเป็นสไตล์เอกลักษณ์เขานะพี่
ไม่ชอบ
<laughs> เอาออก
ตอนผมจะซื้ออะผมไม่คิดเลยว่าไอเนี้ยเอาไปพ่นสีขาวยังไง อย่างนั้นเลยคืออย่าไม่มีชินจังจอมแก่นได้ไหมอะ
ไม่ทำเป็นเล่นผมเคยเห็นมีคนพ่นนะ สรุปคือรถดูรถโล้นเลยนะ
มันเหมือนเปลี่ยนสไตล์ไปเลยอ่ะมันเหมือนต้องเปลี่ยนกาบน่าจะดีกว่าอะไรเงี้ยอ่ะ
เออ เออ
มีที่ชอบอะไรเกี่ยวกับรถคันนี้
โหใจผมชอบมาด้าสามเลยแล้วจริง
อ้าว
เออ
คุณทิ้งเลย
ใช่ใช่
อ่ะข้อเสียมีเก็บของได้ไม่เท่าเพื่อนแน่นอน
อ่ะใช่
packaging สู้ HR-V ไม่ได้เอางี้เก็บของด้านหลังอะผมยังสู้ City ไม่ได้เลย
อันนี้จริงอ่ะ
แต่ภายในแบบคล้ายๆมาด้า3อะทำให้คุณ feel good feel the drive ยังไงมันก็ดูแบบเอ้ย feel อะคนรักมาด้ามันก็จะชอบ
อืม
นะครับและนี่คือ CX-30 ครับอีกรุ่นหนึ่งที่อุ้ยเอาจริงๆถ้าตามประวัติศาสตร์นี้ลงมาเยอะนะ
เยอะครับพี่
คือ
CX
CX-3 ก่อนมี CX-30 นางเป็น SUV ไซส์นี้คันเดียว based on Mazda 2 ครับ
อืม
ราคาเปิดตัวมันก็เลยอยู่ที่ 900,000 กว่าบาทจนถึงล้านกว่ามีตัวดีเซลด้วย
900,000 กว่าบาท ล้าน ประมาณ1.2 ล้านมีทอน50,000 ซึ่งตอนนั้นเปิดตัวตอนปี
ใช่ ถูกต้อง
2015ถึง2019ราคานี้เลย
นี่เราแซว 2เนี่ยคนนี้เขาก็ด้วยกันใช่ปะ
ไม่ ใช่เขาราคานี้ยาวเลย
เปิดตัวหลังอะหลักเดือนเลยอะนะครับพอเขาเป็นอย่างนี้ปุ๊บนะครับตอนนี้ราคาเขาเคลื่อนไหวเป็นยังไงบ้างฮะ
ใช่ อ๋อราคาน่ารักตอนนี้เปลี่ยนเป็นชื่อ Essential แล้วพี่เอกเหมือนเดิม
เป็นเพราะมันจำเป็นนะครับผม <laughs> CX-3 นี้
โอเค ใช่
พอมันจำเป็นปุ๊บเนี่ยราคาก็ลงมาแบบก็ค่อนข้างจำเป็น
ใช่ราคาอยู่ที่699กับ899มี3รุ่นย่อย
ลงมาอยู่ที่ ลงมาเกือบ 300,000 จากราคาที่วันที่มันเปิดตัวเมื่อ 10 ปีที่แล้ว
ใช่
โอ้ซึ่งจริงอ่ะต้องบอกว่าแฟร์เขานะคือเขาต้องลงมาแข่งขันกับพวก SUV จีนซึ่งเป็น segment ที่เดือดที่สุดหลายรุ่นด้วยกันอย่างเช่น ZS ที่ลงมาถล่มราคาตอนนั้นเขาก็ลงมาสู้ได้จากการเปลี่ยนระดับราคามาประมาณ 2-3 รอบ
ใช่
ใช่ไหมครับอ่ะนี่คือจุดที่ทำให้เขาราคาลงมาเยอะพอสมควรคราวนี้ ส่วนลดของมันเป็นไงบ้าง ถ้าตอนนี้ซื้อครับ
ตอนนี้ใช่ปะอ่ะส่วนลดมีอันเดียวคือส่วนลด80,000 บาทหรือลดดอกเบี้ย0% 48 เดือน
โอ้ก็เยอะอยู่นะซับดอกประมาณ 70,000 กว่าบาท แล้วก็
ใช่
ถ้าไม่เอาแบบนี้ก็มูสา5 ปีเหมือนกัน แต่ว่าดอกก็จะอยู่ที่ 1.59 นะตอนนี้
ก็ไม่แย่เท่าไหร่
ใช่ครับ ประมาณนั้น
แต่ผมว่ามันจำเป็นนะเพราะว่าเขามีพี่ใหญ่อย่าง30แล้วอะเขาตั้งราคาเท่า30ตอนแรกถ้าไม่ลงก็ไม่ไหวหรอก
ไม่ได้ เนาะแต่ก็เป็นกลยุทธ์ที่ทำให้ภาพรวมยังไง
อืม
SUV Mazda ก็ออกไปสู่ถนนในเมืองไทยเยอะอยู่ดี เพราะว่า CX-5 segment นี้มันนิ่งๆ
ใช่
เนาะเขาเล่นแบบนี้ก็ทำให้เขายังสามารถยืนอยู่ในตลาดต่อได้ ข้อดีข้อเสียของมันมีอะไรบ้างอ่ะขับสนุกครับ
ถ้า ถ้าขับสนุกอุ้ยคันนี้ขับสนุกเครื่อง2.0ตัวเล็กนะพี่
ว่องไวเหมือนกวางน้อยในขุนเขา
ใช่
มีความย่องยับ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 แต่เพราะว่าตัวนี้ใช้เครื่อง
โอ้
2,000 เพราะฉะนั้นถ้าคุณใช้เป็นสมมุติว่าคุณเทียบกับ
เออ
HR-V ในแง่ของความขับสนุกอะ
โอ้
บอกเลยว่าตัวนี้ขาด
กินขาดบอกเลย
รอบกวาดไวใช้เครื่องเดียวกับ Mazda 3 ทั้งที่มันเป็นแพลตฟอร์มของ 2 มันจะสนุกเลยแหละแต่ว่ามันก็กินน้ำมัน
สาม ใช่ อืม น้ำมัน
เนาะ มีข้อดีอะไรไหมที่คุณชอบมัน คุณดูคิดนานอ่ะ
คือผมต้องบอกเลยว่าคันนี้มันดีแต่ว่าในวันที่มันเปิดตัวมันไม่ค่อยน่าสนใจเพราะตอนต้องยอมรับว่าตอนนั้น
เอ้า ทำไมอ่ะ
Honda HR-V ค่อนข้างจะใหญ่กว่า
ไม่จริงอ่ะ เพราะว่าห้องโดยมันไม่มีที่เก็บของเท่าไหร่หรอกครับ ก็ใส่มาถ้ากระเป๋าใบใหญ่ๆ ก็ใบกว่าๆเนาะประมาณนี้เพราะมันใช้แพลตฟอร์มร่วมกับ Mazda 2 แล้วแถมที่โหลดของก็สูงด้วย นี่คือเอกลักษณ์ของเขาเลย
อืม
ไม่เปลี่ยนเป็นรุ่นไหนก็เหมือนเดิมนะครับ
อืม
อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องพูดถึงกันก็คือความเป็นรถที่ค่อนข้างจะเป็น double cab นะครับ
แย่
โอ้โห
ทำไมเราเข้ามาได้แต่ละคันนี่คือ
อ่ะ
หัวเราติดได้หมดเลยนะพี่
ระหว่างคันนี้กับ 2 คุณให้คันไหนเดียวกัน
อ่ะคันนี้ดีกว่า
นิดนึง แต่ก็นิดนึง
นิดนึงแต่ผมว่าช่วงขาไม่ต่างกัน
คุณสูง 175 คุณดันคนหน้าแล้วนะครับ เรียบร้อยเนี่ยให้ดูตรงนี้นะฮะยึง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 พื้นที่หัว
เหลือเยอะนะ
เหนือมากกว่าหน่อยนึงนะครับ
อืม
แต่ว่าข้างในยังไงมันก็มาด้า2ครับ เพราะนั้นคันนี้ก็ข้อดีข้อเสียประมาณนี้แล้วกันเนาะให้เห็นภาพ คลิปนี้เอาไปก่อน 2 ค่ายก็คือ Honda กับ Mazda ที่ตอนนี้ลำบากกันคนละแบบ แต่ยังไงก็เอาใจช่วยทั้ง 2 กลุ่ม 2 อันนะครับ ผมไม่เชื่อว่าบริษัทไหนจะตั้งใจดูแลลูกค้าไม่ดีแน่นอน แต่มันก็จะมีข้อจำกัดเรื่องทรัพยากร หรือว่ายอดขายที่อาจจะมีการกระโชกโฮกฮากก็ทำให้แต่ละคนปรับตัวกันไม่ได้ อยากได้ค่ายไหนอีก เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิปหน้าจะเป็นค่ายที่คุณอยากดูไหมนะครับผมติดตาม EP ต่อไป หรือใครอยากรู้หัวข้อไหนอีกก็ติดตามช่องคาที่ชาแนลกันไว้นะครับ เมื่อไหร่มีลงคลิปก็จะได้รู้เป็นคนแรกทันทีเลยกับ Car Tea Channel ประวัติศาสตร์รถญี่ปุ่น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 